สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาพบกับนุ้ยในช่องชะนีนุ้ย888นะคะ วันนี้นุ้ยไม่ได้มาออกกำลังกายไม่ได้มากินนะคะคลิปนี้ วันที่นุ้ยอัดคลิปนี้เป็นวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 ซึ่ง ในขณะนี้ ในฐานะนุ้ยเป็นคนระยอง นุ้ยก็อยากออกมา ให้กำลังใจคนระยองด้วยกัน และคนไทยทุกคนในเรื่องโควิด-19 พูดไปก็รู้สึกเศร้าใจ น้ำตาจะไหลจริงๆนะมันรู้สึก จุกเหมือนกันเนาะว่าตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่ามีข่าวอะไร เรื่องกับโควิด-19 เนาะ ในฐานะนุ้ย คนระยอง เนี่ยตอนพูดตอนนี้มันมีความรู้สึกมันจุกอยู่ในอกเหมือนกัน ไม่ได้ว่า จะตื่นตระหนกอะไรมากแต่ก็เราก็ต้องตื่นตัวเนาะเพราะว่ามันเป็นโรคที่ร้ายแรงโรคติดต่อที่ร้ายแรง มันส่งผลกระทบทั่วโลกไปหมด โดยเฉพาะตอนนี้ จังหวัดระยอง เป็นจังหวัดที่ต้อง ควบคุมดูแลเป็นพิเศษเพราะ ทหารชาวอียิปต์ เอาเชื้อมา แพร่ที่จังหวัดระยองของเรา ใจจริงอ่ะเป็นห่วงทุกคนเลยเป็นห่วงทุกคนจากใจจริง จริงๆแล้วก็เวลานุ้ยออกไปไหนเนี่ยนุ้ยก็จะใส่แมส เอาเจลล้างมือไปกลับมาก็ล้างมือตลอด ก็ระมัดระวังตัวเองกันนะแหละ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรก็คิดว่ามันก็ช่วยอย่างอื่นด้วยทำให้เราติดเป็นนิสัยเรื่องความสะอาดเรื่องนู่นนี่นั่น เรื่องป้องกันตัวเอง คนอื่นไม่ป้องกันก็เรื่องของเขาแต่ก็ต้องช่วยกันป้องกันช่วยกัน ดูแล แต่พวกเราในขณะที่พวกเราดูแลตัวเอง การ์ดไม่ตก ก็เศร้าใจเนาะก็พูดยากเรื่องแบบนี้ ก็ไม่รู้จะโทษใครเนาะ ก็มันเกิดมาแล้วก็ต้องแก้ไขกันไป ซึ่ง โอ้เป็นรู้สึกแบบ ตอนที่พูดนี่ก็รู้สึกแบบ ใจไม่ค่อยดีเนาะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ ชาวระยองทุกคนเนาะ นุ้ยก็เป็นคนระยองเนาะ เกิดที่นี่โตที่นี่ ญาติพี่น้องก็อยู่ที่นี่ เรื่องแบบนี้ก็เนาะ มันเกิดขึ้นมาแล้วก็อยากที่จะกลับไปแก้ไข แต่ก็อยากให้ ควบคุมเข้มงวดมากกว่านี้เวลามีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามา อย่าให้มีอภิสิทธิ์ใดๆอย่าเป็น VIP ต้องทำตามเหมือนกันหมดไม่ควรมี อภิสิทธิ์ใดๆเหนือคน อื่น นี่ก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเนาะ ผลมันก็ยังไม่ออกมาหรอกว่า มีใครติดหรือไม่หรือยังไง แต่ก็ภาวนาภาวนาขอให้ทุกคนไม่เป็นอะไรไม่ติด เพราะตอนนี้กำลังจะดีอะไรจะดีดีขึ้นมา ก็กลับมามีรอบสองอีก เราก็ภาวนากันเนาะขอให้ มันไม่รุนแรงอะไร คนในประเทศ ป้องกันกันเต็มที่อย่างดี ไม่มีเชื้อมาแล้วก็เป็นเดือนแล้วเนาะ นานแล้วอะไรล่ะที่เขาบอกอะ นุ้ยก็ไม่ได้ดูข่าวตลอด40 วันหรือเท่าไหร่นุ้ยก็ไม่แน่ใจเนาะถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัย ก็ไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศนานหลายวันแล้ว แล้วณขณะนี้ คนต่างชาติเข้ามา เอามาติดเอามาเข้ามาแพร่เชื้อ ก็น่าเศร้าใจ นุ้ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆกับชีวิตนะ มันเป็นอะไรที่ร้ายแรง ร้ายแรงทุกเรื่อง เรื่องการค้าขายการท่องเที่ยวการทำมาหากินโรงเรียนเด็กนักเรียนก็จะเป็นควายกันหมดแล้วพูดตรงๆเนาะพูดภาษาบ้านๆ เรียนออนไลน์มันก็ไม่เหมือนไปเรียนที่โรงเรียนเนาะได้เจอคุณครูได้เจอเพื่อนๆ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไร ก็สงสารเด็กๆเหมือนกันที่ต้องหยุดอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่ได้การเรียนกับครูก็ดีกว่าเรียนออนไลน์นะ เพราะบางทีเด็กเล็กเด็กอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้สนใจดูตั้งใจดูทีวีรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง บางคนผู้ปกครองเขาก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากไม่เหมือนคุณครูเนาะ ก็สงสารทุกคนเป็นห่วงทุกคน ไม่ว่าจะอาชีพอะไร มันก็แย่กันไปหมดเลย มันส่งผลกระทบกัน ไปหมด มันแย่ รู้สึกแย่ สุดท้ายนี่นุ้ยก็ แค่อยาก ระบายเนาะระบายความในใจคือแบบอยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนฝ่าฟันวิกฤต โควิด-19 นี่ไปให้ได้ไม่ต้องให้มันกลับมาแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆ เราจะสู้ไปพร้อมกันนะ คนไทยทั้งประเทศ และคนระยอง ตอนนี้นุ้ยจะบอกว่า Save ระยอง SaveThailand ก็ นุ้ยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพราะพูด มาเยอะแล้วแบบนี้ ก็รู้สึก หดหู่ใจเสียใจแต่ก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะทุกคนไม่ว่าจะอาชีพอะไร ก็ต้องสู้กันต่อไป วันนี้นุ้ยไปก่อนนะเพื่อนๆฝากเป็นกำลังใจให้ช่องชะนีนุ้ย888ด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ้ยด้วยนะ เดี๋ยววันหลังนุ้ยจะมาคุยด้วยทำคลิปมาให้ชมให้เพื่อนๆได้ชมกัน เดี๋ยววันนี้นุ้ยไปก่อนนะเพื่อนๆสวัสดีจ้า สู้ๆจ้า